จ้าสงกรานต์ขบวนแห่อยู่หน้าบ้านแม่ติ๋วนะคะขบวนหลวงพ่อพระไสยไปแล้วนะคะจ้ามีแต่ขบวนสวยๆจ้า เห็นไหมคะ หน้าบ้านแม่ติ๋วเองนะคะ มาเล่นสงกรานต์หนองคายค่ะ มานะคะขบวนแห่เยอะเลยค่ะ จ้าขบวนแห่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะปีนี้ปีเถาะนะคะ จ้า ปีเถาะ จ้า นางสงกรานต์ก็สวยสวยจ้า ยายติ๋วนั่งอยู่หน้าบ้านยายติ๋วอันนี้น้ำยายติ๋วบริการให้คนใช้เล่นฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค่ะน้ำอบน้ำหอมยายติ๋วทำมาทุกปีจ้ะ นะคะตักได้เลยใช้ได้เลย ขบวนพระนี่จะมีเป็นหลายสิบขบวนเกือบร้อยๆขบวนเลยนะคะ นะคะ ยายติ๋วเอาบรรยากาศสงกรานต์เมืองหนองคายมาให้ชมนะคะแต่ยายติ๋วออกไปข้างนอกไม่ได้จ้ะจะเปียก แล้วก็ยายติ๋วก็ขายของด้วยนะคะ จ้ะ มาเล่นสงกรานต์เมืองหนองคายนะคะ หน้าบ้านแม่ติ๋วคือถนนมีชัยนะคะ นี่ค่ะปะพร้าวซอย2ถ้าใครมาจะเห็นป้ายแดงๆที่ตั้งอยู่ตรงนั้นคือ ป้ายร้านอาหารแม่ติ๋วนะคะป้ายครัวแม่ติ๋วจ้า จ้านี่นะคะ หลวงพ่อ จากก็รถกันค่ะ นี่มีขบวน นี่หน้าปากซอยบ้านแม่ติ๋วนะคะ นี่น้ำบริการฟรีค่ะน้ำอบน้ำหอมน้ำดอกไม้ส่งพระนะคะแม่ติ๋วบริการเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สายยางมาจากบ้านแม่ติ๋วเลยค่ะ จ้า นู่น มีขบวนหาเสียงก็มีนะคะ จ้าสนุกสนานกันนะคะ มาสนุกสนานกันจ้าหนูน้องวูก็รถส่งพาหนูเดินเข้ามา จ้า แม่ติ๋วเฝ้าหน้าร้านขายของจ้า ขบวนยาว โน โอ้ ผู้แทนก็หาเสียงนะคะ
ที่หมอปิยเดชก็มากลุ่มหมอโรงพยาบาล
ฮะ
กลุ่มโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลน้องคายไม่เห็น
บ่ เห็นเราอยู่บ่ แล้วยิ้มใส่วะ
แล้วจำในอ้าว
บ่หดเราบ่ล่ะ บ่ โอ้ยฝนเป็นยังไงเนาะขบวนคือขาดกันไกลแท้เนาะ น่ะขบวนอีกเยอะนะคะ ขบวนแห่นี่อีกเยอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะขบวนแห่เยอะแม่ติ๋วจะอัดให้สั้นๆดูชมสั้นๆนะคะ จะ เอาบรรยากาศสงกรานต์เมืองหนองคายมาให้ชมนะคะแม่ติ๋วก็เขาจะขอจบคลิปค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ จากบรรยากาศเมืองหนองคายเล่นสงกรานต์นะคะ ขบวนแห่นี้เป็นร้อยๆขบวนเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ นะคะแม่ติ๋วเอามาให้ชมกันค่ะผู้ใดขึ้นฮอดบ้านฮอดซองวะเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้จะแห่พฤกษชาตินะคะจะมีนางสงกรานต์มี รถขบวนดอกไม้ค่ะแห่พฤกษชาตินะคะจะมี2 วันนะคะใครมาเที่ยวก็ยังทันค่ะไม่มาสงน้ำก็มาสงนางสงกรานต์นะคะจ้ะโอ้ยขบวนมาติดๆกันเลยทีนี้ แม่ติ๋วก็ ทั้งนั่งทั้งขายของนะอ้าวเห็นไหมคะขบวนจะมาติดๆกันอย่างนี้เลยค่ะ เป็นร้อยๆขบวนเลยรอบเมืองหนองคายเลยนะคะ จะออกจากวัดโพชัยแล้วก็อ้อมมาถนนพนังกั้นน้ำนะคะแล้วก็มาเข้าวัดสิริมหากระจายค่ะแล้วก็จะตั้งต้นอยู่ตรงพระธาตุล่านหนองนะคะก็มาเส้นถนนโพชัยขึ้นไปถึงนู้นสถานีรถไฟเก่าค่ะ จะหลายร้อยหลายสิบกิโลค่ะ รอบเมืองหนองคายเลยค่ะแล้วก็จะโค้งลงมาเข้าวัดโพชัยเหมือนเดิมนะคะ จ้ะ ขอบคุณค่ะยายติ๋วก็จะ เอา สิ่งดีๆประเพณีภาคอีสานมาให้ชมกันเนาะค่ะเนาะแม่ติ๋วก็ขอจบคลิปค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ